อุ้ยอุ้ยนุ้ยฟิลเตอร์ไม่ขึ้น
ตังหมด ตังหมดตังหมดตังหมดอยากให้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วอะ ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ย
ยิงทิ้งเป็น
จิกจิกทักจิก
ตึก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 
ฮะ
ตึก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 
เออ
ตึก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 กระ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 ตึก
ปรังปรังปรังปองปอปรปปปปีปอปอ
ตึก ป๊อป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 ปิ๊บป๊อปป๊อปปิ๊บป๊อปป๊อปป๊อปปิ๊บป๊อป ยืนเรียงกันสามตัวเนี้ยก็ยิงทิ้งเหมือนป๊อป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 ปิ๊บป๊อป
โอ้โห
วันนี้ ทุกคนวันนี้ค่ายเรามันมีเสียง ก่อสร้างอ่ะแล้วมันแบบรบกวนสมาธินิดนึงอ่ะ
โอ๊ยปวดหัว
ข้อผิดพลาดหรือไม่ทำไมไอจีถึงถามว่า เขย่าโทรศัพท์เพื่อรายงานปัญหาอ๋อ ก็ว่าทำไมไอจีมันถึงขึ้นเตือนว่าแบบอุ่มดูมีปัญหา
มีปัญหาอะไรหรือไม่ เฮ้ยจริงเหรอไอโฟนมันทำได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอเปิดก่อน
สวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้าง ปอปีปอปีปอปอปีปอ ไม่น่าบอกเลยอะ แต่อยากเล่นตลอดอะ สวยเกิน สวยเก
แต่ข้างหิลังคือสกปรกมากนะ
น นิดหน่อยปกติสกปรกกว่านี้อีก ทุกคนสบายดีปะล่ะ ฉันเสียงใกล้จะหายแหบแล้วแหละทุกคน แต่มันก็ยังแหบอยู่ มันเป็นโรคที่ทรมานมากเลยนะทุกคนอย่าหาเป็นนะอีเส้นเสียงอักเสบเนี่ย ปอปีปอปีปอปอปีปอปอปีปอปีปอปอปีปอ ไปแล้วเหรอ bye bye ไม่มีใครคุยด้วยเลยไม่มี เลยไม่มีใครคุยด้วยเลย ไม่มีใครคุยด้วยเลย ปอปีปอปีปอปอปีปอ อีก แค่2 วันหรือเปล่าวะ นี่4ใช่ไหมฮะเราไปวันที่เท่าไหร่วะยิน7ปะ อีกแค่3 วันก็ไปมาเลเซียแล้วฮะ มาเลเซีย พวกเธอทำอะไรกัน ไม่ทำอะไรมานอนเล่นที่ค่าย พี่อุ่มชื่ออะไรคะ วันนี้กินอะไรทำไมสวย เฮ้ย คนนี้อาฉีดยาตลอดเลยอะคนเนี้ย ตัดผมสั้นและสวยเวอร์พี่สาว ขอบคุณครับ จริงๆอุ่มไม่ได้ตัดผมสั้นนะ แต่ว่า แค่แกะผมต่อออกเฉยๆ เดี๋ยวอุ่มก็จะไปต่อใหม่ละ อินมานี่ดิ นี่
เดี๋ยวกูยิง
<laughs> เขาอินอยู่ เอ้ยฟิลเตอร์หลุด
ฟันทิ้งเลยนะ
บอกเขาไปดีว่าไปดูเรื่องอะไรมา แล้วถ้ามันล้มใส่หลังพี่นะ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปป๊อปปี้ป๊อป
ดูโฟคิงมาเว้ย
อุ้ยมันเจ็บ
ดูโฟคิงมา
อยากดูอ่ะ
ยืนเรียงกันอย่างเงี้ย เอาเลยไหม
ปากเป็นอะไรวะเคี้ยวอะไรอ่ะ รอบหน้าย้อมผมสีอะไรจ๊ะสีน้ำเงินไหน
พี่เหรอ
เออ
สีแดง มา
อุ่มอินภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าอะไร อุ่มอิน อุ่มอินอาริกาโตะ อินอิน <laughs> พอ ขอร้องละ
ไปดูกันด้วยนะโอคิง
พี่อุ่มเราเจอมินนี่นั่งหน้าสุดในคอนนะ ได้เลยมินนี่ วันนั้นเจอพี่อุ่มตัวจริงน่ารักมากเลยครับ ฮาร์ฮาร์ น้องอินเทคโนเกาะเกร็ด เฮ้ยมึงจบเทคโนอ่ะ เทคโนเกาะเกร็ดอ่ะวะ
กูเด็กบ้านเว้ย
<laughs> เรื่อง
Hello my friend
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ดูอ่ะ
Hello my friend
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ รีวิวหน่อยน้องอิน
มันดีนะ ลองไปดูเลย
ดูแล้วเป็นแบบเนี้ยอย่าไปดูนะทุกคน โอ๊ยออกไปปะรำคาญละ อินพี่ขนลุกนิดหน่อย <laughs> ที่พี่ได้สัมผัสมันนะ <laughs> ตรงเนี้ย ที่พี่ได้สัมผัสมันอยู่อะ
นี่ท่าหนูเป็นอย่างนี้ นี่ต้องดูตรงกระจกดิ หนูไม่อยากให้พี่ได้สัมผัสวันนี้
น่าเกลียดอ่ะ
อุ้ยพี่หนูใส่หนวดแล้วหนูเหมือนเด็กช่างมากเลยอะ เมื่อวานอะอินไปดู
อุ้ยอินเหมือนเด็กผู้ชายเลย
มาใช่ปะแล้วแบบ ไม้ทรงอย่างนี้เลยโคตรเหมือนอะดูดิ
เอ้ยเหมือนนักแสดง
กินน้ำแดงก่อนป่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องกินน้ำแดงก่อน
จิบคอสักนิดหนึ่ง
มีคนบอกว่าชอบน้องอินมาก
ขอบใจนะที่ชอบกันอะ
พี่อินก่อนหน้านี้ไปกินอะไรมา
Make me sweat
อินน่าเกลียดอ่ะ มึงจะไปสุดที่ตรงไหนวะ
Make me lose my breath. Make me water.
ทำให้ฉันเปียก
ฝากไปเซลด้วยนะ
อุ้ยตะคริวกินโอ๊ย ตะคริวกิน
ต้องทำไงอ่ะ
อุ้ย
หนูต้องทำไงให้พี่อ่ะ
ป้อพี่ป้อพี่ป้อพี่ป้อโอ๊ยตะคริวกิน
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป โอ้ยเขย่าโทรศัพท์อีกแล้วมันเตือนอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนูต้องช่วยอะไรเจ้ปะ
อุ้ยอุ้ยเท้ามันเก่งอ่ะ
หนูต้องทำอะไรให้เจ้ปะ
แกจับดีต้องจับดี มันน่ารักอ่ะมันเก่งอะมันมีเส้นอ่ะ
อุ้ย
เป็นก้อนเลยอ่ะเป็นก้อนเลย
ไอ้ ดูดิอยู่โฟดูโฟคิงมาเป็นไงกันอะ ไปดูกับไอซ์มาเว้ย ดูโฟคิงมา
ทุกคน จะบอกว่าแบบถ้าแบบใครที่กลัวเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมวะ
ห้ามไปดูนะ
Hello my friend
Hello my friends ยิงยืนเรียงกันอย่างเงี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโคกทะ
ไม่พวกพี่เปลี่ยนกันแล้ว
อ่ะ
ยืนเรียงกันแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ยิงทิ้งไปป้าปีป้าปีป้าป้าปีป้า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 ปีป้า
อุ้ยมันเตือนอีกแล้วมันเตือนอีกแล้ว
โอ๊ยเมื่อไหร่จะหายอะ
วางสปาร์ต้าลงรู้เลย ถ้าไม่อยากเจอบาเลสต้ากู
บาลิตา แล้วมายืนชนกัน
ในไลฟ์ในไหนเนี่ย
ในไอจีจี โอ้ยเจ็บเท้าอ่ะ
Slam your body down and why it's all around.
เดี๋ยวน้องโตมาเสียคน
ว่าไงนะ
แล้วกลับบ้านยังไง
แต่ว่าแบบ ดีเจเจอราร์ดเขาเล่นแบบไป
เขาไม่ใช่ดีเจ
สุด
เขา
เขา
แรปเปอร์
ชื่อดีเจราร์ดปะ
GD GD ป่ะ
GD
D ดีเจราด
DGD
ดีเจเจราด
เขาเล่นน่ากลัวมาก
ป๊าปี้ป๊าปี้ป๊าป๊าปี้ป๊าป๊าปี้ป๊าปี้ป๊าป๊าปี้ป๊าป๊าปี้ป๊าปี้ป๊าปี้ป๊า เออ ไปแล้ว ไม่มีอะไรทุกคนวันนี้ก็แค่คิดถึงทุกคนมากมากพอที่จะดีจรัส
ดีเจอ
เขาร้องเพลงเพออะ
เนาะ
ไม่แล้วเขาเล่นไอ้นี้ด้วยเขาเล่น Red Life ด้วย
Red Life คืออะไร
Red Life อ๋อไอไม่ได้ไปดู Red Life ที่เป็น
ที่จำแจ่มเล่นอ่ะ
ทำแจมเล่นอะ
หูแต่ว่า
ที่ฉันไปดูรอบสื่อกันอะเขาเล่นโคตรดีเลยเขาเป็นอะเล่นเป็นเด็กแว้นอะแบบ
รอ
แก๊งขายยา แบบเด็กๆอะ โคตรเก่งเลย
คอนบังวะ คอนบังวะ
เรียกแก๊ปดีกว่า
อย่าเพิ่งไปนะไม่ได้ไลฟ์นานมันคิดถึง ป๊าปีป๊าปีป๊าป๊าปีป๊าป๊าปีป๊าป๊าป๊า
เออไปเหอะไปเหอะ
มีอันนี้นะ วิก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 
เอ้ยแกไม่กลับ
ไอ้กวิกวิกอันนี้ไงที่มันเข้าไปแล้วมันเขาก็ทำอย่างเงี้ยวิกวิกวิก
แกก็ไม่ อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวพี่อุ่มก็โตแล้วนะคะทุกคนก็
แหมพูดมาได้กล้าพูดกล้า
ไปไหน
ไปหาแม่
โอ้ยไปจากอุ่มดีกว่า
เออไปแล้วเหมือนกันอะไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
อย่าเพิ่ง
งานคอนมีเกสกี่วงครับ
ไม่บอก ไม่บอกให้เดาเอง มีใครตามไปดูเราที่มาเลเซียอ๋อไม่ใช่งานปิดเนาะ
เอองานปิดดูไม่ได้ดิ
อุ้ยสมเพศอะเงินที่เหลืออยู่ตอนเนี้ย
วายจน
พี่เหลือ4 บาท
วาย
พี่เหลือ4 บาท
มีแต่คนจนๆอ่ะ
ก็เงินเดือนเท่ากันนี่
<laughs> คอนมาแล้วแท่งไฟมายังเรามีใช่ปะ
อ่ะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า
มี ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าควรจะ บอกดีไหม
แล้วคนในไลฟ์พี่มีคนไปดูโฟคิงมายัง
มีคนไปดูโฟคิงมายังมีคนถาม จะมีบ้งได้ยังครับก็บ้งอยู่นะบ้งอยู่ทุกวัน <laughs> บ้งอ่ะบ้งอยู่ละ
อุ้ยมันแต่งหน้าให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่สิเพราะว่า
เย้แต่งหน้าให้ด้วยเหรอ
เห็น
เน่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 
บาเรสต้าคืออะไรอะ
เน่เน่
บาริสต้าคนที่ชงกาแฟไง
ที่ไม่ใช่คนชงกาแฟที่ในเรื่องอะคืออะไรที่เขาบอกวางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาเรสต้ากูเงี้ย
ไม่มีมันจะมีบทนั้นได้ไง
ไม่ใช่หรอ วาง
วางสปาต้าลง
ถ้าไม่อยากแดกบาเรสต้ากู
วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาริสต้า
บาริสต้า
ยืนเรียงกันแบบนี้กูยังทิ้งแบบป้าปิ๊ป้า
ไม่รู้ว่ามันชื่อ
บาซูก้า
ป้าป้าปิ๊บ
แล้วหยิบบาซูก้ามาไงอ่ะจริงเหรอ
อ๋อใช่เขาบอกว่าชื่อปืนมันคือชื่อปืนบาเลสต้าคือปืนอุ้ย
อ๋อเหรอนึกว่าบาริสต้าคือช่างชงกาแฟแล้วแบบว่า <laughs> เราอยากเจอบาริสต้ากูยืนชงเนี่ย
ยืนชมกันอย่างนี้ไม่อยากเจอแล้ว
ยืนเทอะ ไปด้วยดิไปด้วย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 
ไปด้วย
ทุกคนถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะ